ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับโรงเรียนแรกในช่วงบ่ายนี้นะคะขอเรียนเชิญทางท่านคณะกรรมการค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวพี่ตูนค่อยพูดเรื่องโปรแกรมตัดนะ เมื่อกี้นี้เอาตัวเรื่องก่อนนิดนึงนะฮะ เมื่อกี้นี้คือตอนโจรปล้นธนาคารนี่ทำผิดแล้วให้อภัยเหรอ คือท่านสารวัตร มองไปที่บอกว่าทำผิดสังคมย่อมให้อภัยแปลว่าไม่ติดคุกใช่ไหมคะ อ๋อลดโทษอ๋อปล้นธนาคารแล้วก็ทำผิดยอมรับกระบวนการ ก็ลดให้ใช่ไหม นี่ก็ต้องติดคุกนะยังไงก็ต้องติดคุก อ่ะ พี่ว่าเมื่อกี้หลักๆก็ตำรวจเนี่ยท่านสารวัตรก็ไม่น่าเชื่อถือนะไม่น่าเอาเด็กมาเล่นนะลูก ทำไมไม่ให้ คนที่เป็นเข้ามาบอกเรื่องตำรวจไม่ให้เล่นเป็นสารวัตรดูแก่กว่าตั้งเยอะ ทำไมเอาเด็กมาเล่นล่ะลูก หล่อดีอ๋อ แต่ก็น้องก็ ถูกไม่ใช่น้องก็ อาจจะเห็นหนังเห็นอะไร เห็นว่าคนหนุ่มมาเป็นพ่อเราคนหล่อมาเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ พี่ก็เห็นด้วยว่าหล่อดีนะคะแต่ว่ามันไม่น่าเชื่อถือนะลูกนะ เวลาเราทำหนังสั้นมันมาจากความน่าเชื่อถือถ้าเขาอยากให้เชื่อเรื่องของเราอ่ะมันก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือ จริงๆเรื่องเสียงความคิดเนี่ยไม่ต้องก็ได้นะคะ เมื่อกี้เราจะมีเสียงความคิดบรรยายอยู่ตลอดเวลาว่า รู้สึกอะไรจริงๆแล้วแค่พระเอกเขาขโมยเงิน พ่อแม่มาเนี่ยแค่20 บาทเองเนี่ยอุตส่าห์ย่องไปพ่อแม่หลับอยู่ใช่ไหม ย่องไปกลัวพ่อแม่ตื่นเปิดกระป๋องก็เบาๆแต่พอเปิดกระป๋องเสร็จแค่20 บาทเองอ้าวพ่อก็อาจจะได้ยินก็ได้เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องพูดกับตัวเองก็ได้นะเราเห็นภาพอยู่แล้วนะลูกนะ ค่ะพี่ตูนตัดต่อ เทคนิคบานเลยเมื่อกี้
ขนมาหมดทั้งโปรแกรม อันนี้ตัดต่อกันเองด้วยใช่ไหมครับ มีครูช่วยใช่ไหมครับ ครูเป็นคนแนะนำให้ใส่หรือว่าเราบอกว่าอยากใส่แล้วคุณครูก็เลยแนะนำ อันนี้ถาม ไม่เป็นไรไม่ต้องตอบ คือ อันนี้ก็คือปกติพวกผมก็จะพวกพี่ ก็จะไปสอนทำเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยให้น้องๆเด็กๆทั้งประถมมัธยมทำหนังอยู่แล้วนะครับก็คือมันจะเจอปัญหาว่า บางทีเด็กน้องๆก็จะถามเราว่าเอ๊ะพี่โปรแกรมตัดต่อเนี่ยมันทำเอฟเฟกต์อะไรได้บ้างก็ คือไม่รู้ว่าไปเห็นมาจากไหนแล้วก็จะถามว่าทำยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือ ถ้าเป็น พวกผมไปสอนเนี่ยเราก็จะไม่สอนให้ใช้พวกนี้คือจะไม่ให้เขาเรียนรู้เลยก่อนเพราะว่าถ้าเขาเรียนรู้แล้วเนี่ยเขาจะทำ หรือไม่ก็ถ้าสอนก็จะต้องบอกว่า มันจะมีไว้ใช้เพื่ออะไรอะไรเงี้ย อย่างหนังเมื่อสักครู่นี้ถ้าได้ดูเนี่ยต่อให้เราเอาไอการเชื่อมภาพ ที่มันเป็นสวยๆอ่ะแปลกๆที่พี่ว่าพวกเราคงชอบนะพี่เข้าใจ เด็กๆว่าการทำอะไรแปลกๆมันเก๋ดีแต่ต่อให้เอาพวกนั้นออกไปทั้งหมดเนี่ยหนังมันก็ยัง เล่าเรื่องได้สมบูรณ์อยู่ หรือมันอาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำก็ได้เพราะว่า มันทำให้เหมือนเราดูหนังไปเนี่ย แทนที่พี่จะไหล ตามไปกับเรื่องเนี่ยพี่กลับสะดุดเพราะว่ามันมีการเชื่อมภาพแปลกๆเนี่ยมันมาคอยกระตุ้นเตือนพี่ทุก10 วินาทีมันก็จะมีมาทีนึงพี่ก็รู้สึกว่า มัน คนดูจะหลุดออกมาจากหนังนะครับ อะไรเงี้ยถ้าต่อไปก็พยายามจะใช้นะครับอันนี้ฝากถึงทุกๆกลุ่มนะครับฝากถึงรุ่นต่อไปฝากถึงคุณครูด้วยนะครับ ถ้าเด็กๆอยากใช้ก็ อย่าให้เขาใช้นะครับ แต่ถ้าคุณครูอยากใช้ก็ <laughs> เก็บไว้ทำแบบ สมมติถ้าเกิดทำ presentation ให้โรงเรียนอะไรอย่างนี้พี่ว่าน่าสนใจหรือเรา ทำงานให้โรงเรียนอย่างอื่นที่มันไม่ใช่หนัง น่าสนใจเป็นเทคนิค ที่เพิ่มลูกเล่นให้กับงานได้แต่ว่าถ้าเป็นหนังเนี่ยอย่าใช้จะดีที่สุด
จริงเขาสองคนนี้ก็พูดไปหมดแล้วนะ ผมเสริมนิดนึงแล้วกันครับสำหรับโปรแกรมอย่างที่พี่เขาว่า เราอาจจะเห็น พวกเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเยอะแยะมากมายนะฮะในโปรแกรมตัดต่อเนี่ยจริงๆผมขอพูดแค่2อันพอคือ cut ชนกับ fade สามอันแล้วครับกับ fade ดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ cut ชนเนี่ยในความหมายของการตัดต่อเนี่ยหมายถึง เหตุการณ์นั้นเนี่ยต่อเนื่องกัน พี่ออกไหมฮะ ต่อเนื่องกันเช่นเราทำเหมือนยกแก้วกาแฟขึ้นมาเห็นภาพกว้างตัดภาพไปเป็นที่มือยกแก้วกินพอดีอย่างเงี้ยจะเป็น cut ชนจะโอเคภาพมันจะต่อเนื่องกัน การ dissolve เนี่ย ที่สองภาพมา fade เข้าหากันเนี่ย มันจะให้ความหมายว่า เวลาได้ผ่านไประยะหนึ่งสมมุตินะครับเป็นภาพผมเดินออกจากบ้าน ช่วงระยะเวลาตรงกลางเนี่ยผมไม่ต้องเล่าแล้วว่าผมมาถึงที่นี่ได้ยังไงผมอาจจะ dissolve แล้วผมมานั่งอยู่ที่นี่ได้เลยมันคือช่วงระยะเวลาที่หายไป ส่วนเรื่องการเฟดไปที่ดำหรือขาวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะเป็นเรื่องของ transition ที่จะบอกว่า มันกำลังเปลี่ยนฉากกันนะสมมุตินะครับ วันนี้เราไปโรงเรียน เลิกเรียนแล้วกลับบ้านเราจะเล่าต่อในวันพรุ่งนี้เป็นเช้าวันใหม่เงี้ย เราอาจจะใช้การเฟดดำได้เพื่อให้คนดูเข้าใจว่าคนละวันแล้วนะ ไม่ใช่เมื่อวานนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความหมายของ transition ของ effect ที่จะเอามาใช้นะครับส่วนอะไรแปลกๆเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องของวิดีโอที่ใช้สำหรับพวกงาน presentation งานอะไรมากกว่าซึ่ง ในภาพยนตร์เนี่ยในหนังเนี่ย ถ้าดูกันดีๆเนี่ยจะไม่มีเลย น้อยมากที่จะใช้อะไรแปลกๆนอกเหนือจาก3อันที่ผมบอกนะครับแล้วความหมายที่ทั้ง3อันก็จะอยู่แค่นี้ นะครับก็ฝากถึง รุ่นต่อๆไปด้วยเวลาการนำมาใช้อะไรพวกนี้จะได้แบบเข้าใจความหมายของมันแล้วก็เอามาใช้ได้อย่างถูกต้องแล้วมันก็จะทำให้หนังเนี่ยดูลื่นไหลมากขึ้น
เสริมพี่จ๊อบนิดนึง กำลังคิดว่าเด็กๆจะเข้าใจคัดชน dissolve อะไรอย่างเงี้ยคัดชนก็คือเอาภาพมาต่อกันปกตินะครับไม่มีอะไรเลยพอเราหมดภาพนึงแล้วก็เอาภาพนึงมาต่อ dissolve ก็คือภาพมันจะซ้อนกันแบบ
เรื่องกัน
มันจะเหลื่อมกันแล้วก็ภาพหนึ่งกลายไปเป็นภาพหนึ่งใช่ไหมครับ fade ก็คือจากภาพนี้มันกลายเป็นภาพดำที่ก็ใช้กันที่ถามมาก็คือเหมือนใช้กันครบทุกกลุ่ม ก็อันนี้เสริมนิดนึงในมุมของพี่ตัดต่อหนังอยู่ใช่ไหม คือปกติอ่ะพี่จะใช้คัดชนเป็นหลัก พี่จะใช้ dissolve เนี่ยพี่ต้องคิดมากว่าพี่จะใช้ดีหรือเปล่าอย่างพี่ตัดหนังให้พี่ก๊อฟเนี่ย คือเราจะคุยแค่การมี dissolve ครั้งเดียวในหนังเนี่ย พี่ก๊อฟก็จะไม่ยอมละ คือเราต้องคุยกันว่าทำไมมันถึงจะต้องใช้หรือมันจำเป็นต้องใช้จริงๆไหมวะ คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับแบบผ่านมาแล้ว 3-4 วันใช้ไปแล้วก็กลับมาแบบเฮ้ยไม่ใช้ดีกว่าว่ะ กลัวคนด่าว่ามันเชยเพราะว่าเราไปสอนเด็กๆก่อนว่าอย่าใช้ พอเราจะใช้เองเราจะรู้สึกว่า เราก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่ามันจำเป็นจะต้องใช้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือการเฟดดำเพื่ออย่างที่พี่จ๊อบบอกว่าเพื่อจบซีนหรือเปลี่ยนเรื่องเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็จะไม่พยายามใช้เหมือนกันจะใช้วิธีแบบที่พี่จ๊อบพูดไปตอนแรกๆคือใช้ภาพ บรรยากาศ ภาพแบบอาจจะเป็นภาพพระอาทิตย์ขึ้นภาพต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น เขาเรียกแบบถ้าในภาษาหนังเขาจะเรียกว่า stock shot หรือภาพบรรยากาศ เอาภาพพวกนี้มาคั่นระหว่างฉากนะครับคือเวลาถ่ายหนังเนี่ยนอกจาก เราจะถ่ายเหตุการณ์สำคัญของตัวละครแล้วเนี่ยอย่าลืมถ่ายพวกบรรยากาศพวกนี้มาด้วย สมมติเราถ่ายฉากบ้านของตัวละครเนี่ย นอกจากเราจะถ่ายตัวละครคุยกันแล้วอย่าลืมถ่ายแบบหน้าบ้าน เปล่าเก็บเอาไว้ต้นไม้ นกเนกอะไรเงี้ยถ่ายมาให้หมดนะครับคือมันจะมีประโยชน์ตอนตัดต่อพอมันตัดแล้วมันไม่ลงเนี่ย มันแบบไม่รู้จะเล่ายังไงเอาภาพพวกนี้มาแทรกมันจะช่วยเสริมบรรยากาศให้หนังได้นะครับ แค่นี้นะครับ
ขอบพระคุณทางคณะกรรมการทางท่านอาจารย์ก๊อฟอาจารย์เจและอาจารย์ก๊อฟนะคะเพราะว่า ในส่วนของข้อคอมเมนต์ต่างๆที่ได้ให้ไป ทางคุณครูแล้วก็นักเรียนที่ได้เข้าร่วมฟังถือว่าเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะคะโดยเรามีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็เป็นปรมาจารย์ทางด้านการตัดต่อด้านการจัดทำภาพยนตร์มา ประสบการณ์มากเลยทีเดียวล่ะค่ะซึ่งก็หาฟังจากที่อื่นได้ยากนะคะถือว่าเป็นประสบการณ์ตรงที่น้องๆจะได้รับณตรงเวทีนี้นะคะในช่วงบ่ายนี้เราเป็นการแข่งขันการประกวดภาพยนตร์สั้น